Take a look at what happened.
อันนี้ก็ก็จินตนาการไปเองแหละเขาเรียกเพ้อเจ้อมันไม่เกี่ยวหรอก การหลุดสองสามเก้าหนึ่งมันจะลงไปข้างล่างแล้วทองจะไปถึงไหนไม่มีการวิเคราะห์แบบนั้นในการใช้เทคนิคไม่มีบอกแต่ตอนนี้ต้องรีบใช่ไหมไม่ต้องรีบครับมันบอกว่ายังไม่ต้องรีบยังไม่มีสัญญาณซื้อในระยะสั้นที่จะซื้อทองคำมันยังขึ้นต่อไปอีกถ้ามันเป็นคลื่นย่อยอันนี้เราจะเรียกว่าคลื่นสามแล้วมันจะกำลังทำคลื่นห้าของคลื่นสามแบบเนี้ยเรานับตรงพันแปดเป็น
ค่ะ
C เนี่ยมันจะขึ้นถึง สามพัน ตัวเลขคือ สามพันหนึ่งร้อย แต่ถ้าเรานับมันขึ้นมาจาก หนึ่งพันหกร้อย นะฮะอันนี้เป็นคลื่นสุดท้ายแล้วจะจบที่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สรุปว่าฝั่งรองได้เปรียบฝั่งขึ้นยังได้เปรียบอยู่ระยะสั้นสุดถ้าไม่หลุดสองสามเก้าหนึ่งฝั่งรองได้เปรียบแต่ถ้าหลุดมาแล้วแล้วก็ไม่ย้อนสองสามห้าเจ็ดก็เป็นจุดซื้อที่ดีในรอบนี้เพื่อที่จะไป สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า
เป็นอีกประเด็นที่คนกำลังให้ความสนใจนอกจาก อี เอ ค่ะ อาจารย์ก็คือเรื่องของเมื่อวาน อ่า ล่าสุดค่ะ ที่มีข่าวเรื่องของการลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่ะ อยากเหมาะ อยากถามในมุมมองของอาจารย์ค่ะว่ามันจะมีผลต่อสินทรัพย์ต่างๆ อย่างพวก บิตคอยน์ หรือว่าพวกทองคำบ้างไหมคะ เพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้ก็มีหลายกระแสบางคนก็มองว่าอาจจะส่งผลให้ เอ่อ คะแนนเสียงของฝั่งโดนัลด์ทรัมป์เองก็อาจจะเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะส่งผลต่อพวกสินทรัพย์ต่างๆด้วยค่ะ
อันนี้ก็ก็จินตนาการไปเองแหละเขาเรียกเพ้อเจ้อมันไม่เกี่ยวหรอกนะครับ มันก็คือคนเนี่ยไอ้สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือมาอธิบายทีหลังนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่อธิบายก่อนใครอยู่ในห้องนี้แล้วเคยฟังเราพูดถึงบิตคอยน์ก่อนนะฮะนะครับพิมพ์หนึ่งมาเลยจะได้เป็นพยานนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เราซื้อบิตคอยน์รอบนี้ซื้อก่อนที่จะมีการลอบสังหารมีใครอยู่ในนี้บ้างครับที่ฟังเมื่อวันก่อนวันนี้นะฮะบอกว่าเนี่ยบิตคอยน์มันมีสัญญาซื้อแล้วรูปแบบของการปรับฐานก็เป็นเป็น
ค่ะ
bullish flag นะครับถ้าใครฟังมาพิมพ์หนึ่งแล้วยืนยันว่าพูดแบบนี้จริงนะครับเพราะนั้นถ้าใครฟังวันนี้วันนี้นะฮะมีคนถามมานะครับแล้วก็บอกว่าไอ้บิตคอยน์เนี่ยมันอยู่ในคลื่น C มันปรับฐานอยู่เขาเรียก bullish flag ถ้ามันหลุด flag เนี่ยลงไปนะครับมันก็จะลงไป สี่หมื่น แต่มันยังไม่หลุดก็มันก็จะต้องมีแท่งเนี่ยมันต้องเป็นแท่งเขียวแล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะขึ้นแบบขึ้นบันไดนะครับแล้วพอมันยืนเหนือ สี่หมื่น เมื่อไหร่มันก็มีโอกาสถึง เจ็ดหมื่น แล้วค่อยไปดูจริงว่ามันจะขึ้นต่อไหมอ่ะคุณยืนยันมาเต็มเลยเห็นไหมว่าเนี่ยก็คือคุณดูจากเทคนิคก็รู้เทคนิคมันตอบทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ มันไม่เกี่ยว แต่คนที่แบบเดี๋ยวอ้าง FED นะครับ เดี๋ยวอ้างการขึ้นดอกเบี้ย เดี๋ยวลงดอกเบี้ยก็ไปหมดอ่ะ ถูกไหมครับ คุณไม่มีหลักในการที่จะเล่นบิตคอยน์ บิตคอยน์มันไม่ได้มีพื้นฐานมันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
ที่มันมี value ที่มันสร้างระบบบล็อกเชนที่เป็นระบบอะไรฮะ ตัวป้องกันการทุจริตนะฮะ ถ้าใช้ระบบบล็อกเชนเนี่ยป้องกันทุจริตของประเทศไทยได้ดีเลยเนี่ยให้ประเทศไทยมาใช้แต่ไม่ไม่ยอมใช้กัน
ค่ะ
มันคือประโยชน์ของบิตคอยน์นะครับ
ค่ะ
มันไม่มีทางเป็นวันนี้มันไม่ได้เป็นเงิน มันไม่มีโอกาสที่จะเป็นเงินของสกุลเงินของโลก เพราะกฎหมายที่รับรองคือประเทศไทยรับว่าเป็นประเทศอื่นยังไม่มีใครรับในประเทศไทยรับนะนะครับเขารับว่าเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลคือเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่ง
ค่ะ
มีค่าไหมมีอะทองคำมีค่าไหมมีไหม
ค่ะ
มีแต่มันก้อนหนึ่งเท่าเดิมไหมถ้าคุณเอาไปแขวนคอหนึ่งบาทมันก็แขวนพระได้แค่นั้นใช่ไหมสมมติต้องเลี่ยมพระหนึ่งองค์ใช้ทองหนึ่งบาทมันก็เลี่ยมได้แค่นั้นนั่นคือ valuation ของมันแต่ทำไมราคามันขึ้นไปเรื่อยๆใช่ปะอ่าก็เพราะมันมีน้อยไงบิตคอยน์ทำไมมันขึ้นอ่ะก็เพราะมันมีน้อยไงมันมีน้อยแล้วมีความเชื่อไงแต่คุณเชื่อไหมว่าทองคำเนี่ยไม่ได้มีน้อย
ค่ะ
ทองคำที่เป็นแท่ง physical เนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่หมื่น ตันทั้งโลกนะฮะแต่ทองคำที่เราสร้างกันขึ้นมาที่เรียกว่า Gold Future เนี่ยนะครับ มันมี สองแสน ตัน <laughs> มันเยอะกว่าอีก
ค่ะ
นะครับอ่าอันนี้ทองคำเนี่ยทางระบบใครตามมาอ่าถามมานะครับ แล้วก็บอกเนี่ยมันจะปรับฐานนะฮะเพราะฉะนั้นใครซื้อจาก สองพันสามร้อย เนี่ยนะครับ ก็ถือต่อไปนะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นสั้นตรงนี้นะฮะต้องดูนะครับ วันนี้ถ้าเป็นแท่งเขียวก็จะดีนะนะครับ หรืออาจจะยืนไปแล้วไปขึ้นวันศุกร์ทำให้อ่าแท่งเทียนแท่งเนี้ยนะครับ ของ time frame week อ่ะต้องเป็นแท่งเขียว ถึงจะยืนยันการขึ้นนะครับแล้วถ้าไม่ขึ้นหลักอ่ะก็มาดูแนวรับไป
ค่ะ
คือฝั่งขึ้นน่ะได้เปรียบเยอะนะครับ เนี่ยมันก็กักกันอยู่อย่างเงี้ยแหละกัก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 กันอยู่นะครับ คือยังไม่ไปแต่แนวโน้มดีขึ้นเว้นแต่นะฮะการหลุดสองสามเก้าหนึ่งมันจะลงไปข้างล่าง แล้วทองจะไปถึงไหนไม่มีการวิเคราะห์แบบนั้นในการใช้เทคนิคไม่มีบอก แต่ตอนนี้ต้องรีบใช่ไหมไม่ต้องรีบครับมันบอกว่ายังไม่ต้องรีบนะฮะยังไม่มีสัญญาณซื้อในระยะสั้นที่จะซื้อทองคำนะครับแต่ใครถือมาจาก
ค่ะ
สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย อ่ะใครถือมาจาก หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน มั่ง สองพันสามร้อย อ่ะยกมืออ่ะพิมพ์เก้านะครับก็ถือไว้ถือไว้แล้วสบายใจไหมแล้วกำไรเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นการเล่นทองมันไม่จำเป็นเป็น Federal Reserve เงินบาทดอลลาร์แข็งดอลลาร์อ่อนไม่เกี่ยวเลย
อืมค่ะ
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวทองมันยังขึ้น มันยังขึ้นต่อไปอีกนะครับถ้ามันเป็นคลื่นย่อยนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าคลื่นสามนะฮะนะครับแล้วมันจะกำลังทำคลื่นห้าของคลื่นสามแบบเนี้ยไปถึงเรานับคลื่นมาจากฮะพันแปดเนี่ยเรานับตรงพันแปดเป็น
ค่ะ
C เนี่ยมันจะขึ้นถึงสามพันตัวเลขคือสามพันหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเรานับมันขึ้นมาจากพันหกนะฮะอันนี้เป็นคลื่นสุดท้ายแล้วจะจบที่ประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วทำไมเป็นอะไรขึ้นไปก็ได้นะฮะถ้าคุณจะจบ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็คุณก็จะหลุด สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ลงมาเพราะนั้นตัวเลข สองพันสี่ร้อยสิบสี่ เนี่ยเป็นตัวเลขที่กั้นระหว่างเหวสวรรค์กับนรกต่อไหมฮะซึ่งต้องขึ้นไป สองพันห้าร้อย ก่อนแล้วถ้าย้อนลงมาเมื่อไหร่อ่ะนะครับก็แล้ว สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อยหนึ่ง เนี่ยรับไม่อยู่อ่ะจบการขึ้นแสดงว่าเป็นการนับแบบที่สองนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาอธิบายเองอ๋อเพราะนู่นนี่นั่นลดดอกเบี้ยมันทำไมนึกคือทฤษฎีแม่งสร้างกันใหม่ทุกวันน่ะมันจะสร้างกันทุกวันเลยนะซึ่งพวกเราอ่ะไม่จริงเราไม่ได้ดูทฤษฎีแบบว่าข่าวเลยโดยเฉพาะสิ่งที่คุณไม่ควรฟังเลยคือคือการวิเคราะห์ทองของร้านทองเนี่ย
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
อ้างได้หมดเลยนะครับอ้างได้ทุกอย่างนะฮะแต่ไม่จริงเอาไปเล่นตามแล้วไม่มีทางกำไร
อืมค่ะ
เป็นไปไม่ได้ไม่ต้องรู้เลยเลยเล่นทองไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้นไม่ต้องดูดอลลาร์ดอลลาร์อะไรไม่ต้องดูนะครับทำตามระบบไปขึ้นก็คือขึ้นทนได้ไหมร้อยเหรียญถ้าทนร้อยเหรียญได้ก็มีโอกาสได้เจ็ดร้อยเหรียญหกร้อยเหรียญถ้าทนไม่ได้สามสิบเหรียญในละวันเนี่ยทุกวันเนี่ยสามสิบเหรียญทนสามสิบเหรียญไม่ได้ไม่ต้องเล่นเล่นสั้นไปนะครับจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะที่เล่นนะครับก็อยู่เฉยๆไปนะครับอ่าก็สรุปว่าฝั่งรองได้เปรียบฝั่งขึ้นยังได้เปรียบอยู่ตราบใดนะครับระยะสั้นสุดถ้าไม่หลุดสองสามเก้าหนึ่งฝั่งรองได้เปรียบแต่ถ้าหลุดมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ย้อนสองสามห้าเจ็ดก็เป็นจุดซื้อที่ดีในรอบนี้เพื่อที่จะไป
ค่ะ
สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับอันนี้ทองคำบิตคอยน์ก็ไปแล้วนะครับต้องยืน
ค่ะ
หกหมื่นสี่พัน ก่อนนะฮะยืน หกหมื่นสี่พัน แล้วก็จะเห็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับตอนนี้ยังไม่ยืนครับถ้าวกกลับลงมาอ๋อ reversal แล้วไม่น่าจะวกกลับมาแล้วนะครับทำ เอ บี ซี ครบแล้วนะครับเออแล้วถ้าเกิดนู่นนี่นะไม่เกี่ยว
อืม
ก็อย่างมากก็หลุด ห้าหมื่นหกพัน ก็ stop loss แต่เรามาจาก
ค่ะ
สี่หมื่น เราก็ถือไปเฉยๆถ้าเราอยากได้ แปด เก้าหมื่น แล้วก็ถือไปเดี๋ยวถึงเวลามันจะบอกเองว่าอ่ะตรงนี้ต้องขายละตอนนี้มันยังบอกว่า บิตคอยน์ ก็ยังถือทองก็ยังถือทองที่ถือไปถึงทองคำแท่งนะนะครับแต่ทองฟิวเจอร์เนี่ยนะครับไม่เกี่ยวนะครับต้องเทรดเป็น <laughs> อย่าไปฟังใครแล้วเล่นทองฟิวเจอร์ไม่ได้ส่วนตลาดหุ้นที่ยังไปได้อยู่นะครับเด่นสุดในโลกตอนนี้ก็คือตลาดหุ้น
ค่ะ
NASDAQ นะครับยังไปต่อได้อยู่หุ้นที่นะฮะรอบนี้ที่น่าสนใจอยู่แรงสุดก็คือ
อืมค่ะ
Apple
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือ Apple นะครับวันนี้เปิดสองสามห้าทำ all time high อีกละนะฮะซื้อได้ไหม อยากซื้อก็ซื้อแต่เราจะไปซื้อเราจะซื้อตอนปรับฐานใหญ่นะครับหรือตรงนี้ถ้าจะซื้อก็ต้องไปซื้อเพื่อการเก็งกำไรนะครับ
อืม
Apple จะวิ่งคู่กับ อาร์ม นะฮะ อาร์ม ก็คือไม่ใช่ลูก Apple ก็เหมือนลูก Apple แหละนะครับก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสองตัวนี้ตัวนี้เสี่ยงจัดนะครับอยากได้ก็ว่าไปนะครับพักพักนานหน่อยนะครับพักนานหน่อยก็จะเป็นตัวตัวแม่เลยนะครับต้องพักนะครับนะฮะต้องพักก็คือตัวของ NVIDIA ใช่ไหมครับต้องพักนะฮะตัวที่คุณสามารถซื้อไปได้ตลอดและอาจจะลง
ค่ะ
ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ถือไปตลอดชีวิตคุณก็คือ Microsoft อันนี้ก็คือพื้นฐานแข็งสุดนะครับก็ตลาดหุ้นอเมริกายังดีอยู่นะครับหุ้นยาก็มีสองตัวนะครับ
ค่ะ
Eli Lilly นะครับก็ขณะนี้ไอ้เรื่องยาอัลไซเมอร์ก็อยู่ในการขั้นตอนที่สามจะเข้าขั้นตอนที่สี่นะฮะถ้าผ่านขั้นตอนที่สี่ก็จะเริ่มขายได้นะฮะตอนนี้อยู่อยู่สามมาสี่อยู่นะครับนะครับอ่ายาพวกนี้ของ
ค่ะ
Eli Lilly หรือ Novo Nordisk พวกนี้การซื้อหุ้นนะฮะของพวกนี้ก็คือซื้อแล้วถือนะครับแต่ Novo เนี่ยยาทุกอย่างจะชนกับ Eli Lilly หมดเลยนะครับตอนนี้ Eli Lilly ชนะอยู่นะครับแต่ Novo ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับหรือใครอยากไปเทคนิคเทคโนใหม่ๆนะฮะเป็นหุ้นตัวเล็กๆเพิ่งมาฮิมนะฮะนะครับฮิมก็เป็นหุ้นตัวเล็กๆที่เป็นอ่าคือในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีคนที่อยู่ในชนบทห่างไกลนะฮะเขาไม่รู้จะไปพบหมอยังไงนะฮะแพลตฟอร์มเนี้ยก็ก็สามารถทำให้คนที่อยู่ห่างไกลอ่ะนะฮะแต่มีอินเทอร์เน็ตนะสามารถพบแพทย์ได้โดยผ่านแพลตฟอร์มของเขา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
Him and Her นะครับเออแล้วถามมันเป็นยังไงเขาทำมาตั้งนานแล้วเขาเพิ่งจะเริ่มกำไรนะครับและการเติบโตของรายได้ของเขาเติบโตแบบมีนัยสำคัญนะฮะแต่
ค่ะ
อาจเจ๊งได้นะบอกก่อนนะแบบเนี้ยเพราะคนอื่นก็ทำอะไรฮะถ้าเขามาถึงจุดคนอื่นมันทำทันก็ทำได้เว้นแต่ว่าเขาก็มีหมอที่มาอยู่ในในแพลตฟอร์มของเขาในเยอะนะฮะยาส่งทางไปรษณีย์ฮะคงไม่ขี่ Grab ไปส่งหรอกเพราะนั้นอเมริกาเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับใครที่ต้องการหุ้นที่เริ่มต้นขึ้นเหมือนกับใครที่ซื้อ
ค่ะ
CrowdStrike มาพร้อมเราอะนะฮะไม่มีใครกล้าซื้อหรอกนะฮะนะครับก็ก็ซื้อมาประมาณสองร้อยมั้งร้อยเก้าสิบตอนนี้ก็สี่ร้อยละอย่างเงี้ยนะฮะ CrowdStrike ก็เป็นตัวแม่เลยของ Cyber Security คือหุ้นในอเมริกายังได้อยู่ไม่มีฟองสบู่อะไรที่เกิดขึ้นใน NASDAQ นะครับเหมือนที่นักวิเคราะห์ไทยพยายามแช่งอยู่นะครับแต่คนที่เรียน Global Trade ใครไปเรียนบ้างครับเมื่อสองเมื่อเสาร์ที่ที่แล้วก็จะเข้าใจว่าเออถ้าไม่ไปเป็นตามวิเคราะห์เราต้องขายตรงไหนอันนี้สำคัญ นะครับ
ค่ะ
ระบบเราจะบอกว่าเราเข้าใจว่ามันทำอะไร แต่ถ้ามันไม่เป็นตามที่เราวิเคราะห์ เราต้องขายตัวไหน เราต้องขายคือเราก็จะขาย อย่าง NVIDIA เนี่ย ตอนนี้ถ้าหลุด แปดสิบเก้า เราขาย เพราะเราถือมาไม่เกิน
ค่ะ
ห้าร้อย แต่ละคนนะครับอันเนี้ยเข้าใจแบบนี้
อืมค่ะ
อ่า บี ที ที ขายไป หกสิบสอง แล้วลงค่อยซื้ออีก อ่า โอเคครับ เราสามารถทำตามที่เราเทรดเป็นได้เลยนะครับ อ่าขอบคุณคุณอะไรนะครับ วัชรินทร์ชอบวิทยากรแบบนี้ ถ้าชอบก็ตามได้ในหลายช่อง
อา
Business อะไรอะไรถามอีกนะฮะหลายช่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องสำคัญคือช่องเนี้ยนะครับ ก็
ค่ะ
ก็สนิทกับพิธีกรบางคนนะฮะเมื่อก่อนเคยสัมภาษณ์เราอยู่นะฮะนะครับก็ยินดีช่วยทุกช่องนะฮะนะครับ
ค่ะ
ยินดีช่วยทุกช่องนะครับ
ได้ค่ะ
แต่ก็ต้องทนเรานิดนึงนะฮะเพราะเราเป็นคนที่ไม่หลอกใครเราพูดตรงๆบางทีมันก็คนพูดตรงอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีใครชอบหรอกมันไม่เพราะนะฮะแต่ถ้าทนไปแล้วได้ประโยชน์ทนไปเถอะนะฮะหาคนตรงแบบนี้ในวงการที่มันเป็นสีเทาอ่ะมันหายาก
ค่ะ ค่ะ
วงการตลาดหุ้นไม่ว่าที่ไหนสีเทานะครับไม่ใช่สีขาวนะครับตลาดหุ้นไทยตอนนี้สีดำเลย
ค่ะ
ตั้งแต่รัฐมนตรียันตลาดหลักทรัพย์เลยดำหมดเลยนะฮะคุณจะไปไว้ใจคือตลาดนะมันเป็นระบบเนี่ยมันเป็นตราบใดที่ไม่ไปเวไทยให้ตลาดไทยเนี่ยเป็นเป็นเอกชนนะครับ
ค่ะ
แล้วไม่ไม่ยกกลตออกไปให้มีให้อยู่นอกเหนือรัฐมนตรีคลังเหมือนกับอะไรฮะเหมือนกับไอ้ไอ้ตัวแบงก์ชาตินะเน่ายังไงก็เน่าคนข้างล่างเนี่ยนะเลขากลตคนใหม่ยังไม่รู้ฤทธิ์นะฮะจะบอกให้ยังไม่รู้ฤทธิ์ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์มาประธานตลาดหลักทรัพย์มาเนี่ยพูดดีๆเนี่ยเดี๋ยวยังไม่รู้ฤทธิ์คุณทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่ให้ทำนะฮะถ้าระบบยังเป็นแบบนี้อยู่ตลาดหุ้นไทยเน่านะครับเรามีทางเลือกแต่เราต้องมีวิชาถ้าไม่มีวิชาไปเล่นหุ้นที่ไหนก็เจ๊งหมดนะครับหุ้นยาที่พูดถึงเนี่ยสองตัวที่พูดถึงนะซื้อแล้วไม่ต้องขายตลอดชีวิตชัดเจนนะชัดวันนี้ไม่มีไม่มีอีกแล้วนะฮะคนที่พูดชัดวันนี้ตายไปแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ซึ่งตอนนี้อ่านจากในคอมเมนต์แล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์เลยค่ะวันนี้เข้ามาจริงๆต้องบอกว่าอย่างโฟนเองเหมือนกันนะคะอาจารย์วันนี้มาฟังก็ได้ความรู้ได้แนวทางไปจากอาจารย์เหมือนกันค่ะซึ่งทุกคนในคอมเมนต์ตอนนี้ก็ฝากนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์ที่วันนี้เข้ามาพูดตรงนะคะแต่ว่าได้ความจริงใจนะคะนี่จากคอมเมนต์ของคุณวิวัฒน์นะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นวันนี้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
อ่าก็ประมาณนี้ นะฮะ ครับ ครับขอบคุณทุกคนที่มาฟังด้วยนะครับและ อี เอ คำแนะนำก็คืออย่าเพิ่งไปยุ่งฮะ
ค่ะ
ส่วนคนที่มีหุ้นกู้อยู่ก็ใจเย็นๆครับครับเดี๋ยว เอส ซี บี เขาจะช่วยจัดการให้คุณนะครับ อย่าไปทำให้บริษัทมันเจ๊งโดยไม่จำเป็นนะฮะ
ค่ะ
อย่างมากก็เลื่อนไปสองปีแล้วได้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 ดอกเบี้ยนะฮะ แต่ถ้าคุณไปทำให้มันเจ๊งนะฮะไปกระทืบมันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจ๊งจริงๆแล้วคุณจะไม่ได้อะไร นะครับ
ค่ะ
เพราะยังไงถ้าเขาไม่มีตังจ่ายคุณก็ไม่จะคนถือหุ้นกู้นะก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วอ่ะคุณไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจไปขาย
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรหรอก นะครับมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อี เอ ไม่ใช่สตาร์